สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้จะแชร์ประสบการณ์การสั่งซื้อของออนไลน์ของภรรยาผมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบสั่งซื้อของออนไลน์ที่เห็นโปรโมชั่นลดราคาเยอะๆหนึ่งแถมหนึ่งอะไรประมาณนี้นะดูคลิปนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับอันนี้ภรรยาผมเขาสั่งซื้อยี่ห้อรองเท้าดอทมุนนะครับเป็นรองเท้าทำงานของพยาบาลนะครับเขาบอกว่าเป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะแต่พอแกะสินค้าออกมาแล้วนี่ครับสินค้าไม่ตรงปกนะครับก็จะดูโอ้โหเกรดนี้คนละเรื่องกันเลยนะครับทั้งๆที่ราคานี่ก็หลักพันเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็เตือนภัยสำหรับ
นี่ไง มันของแท้ไหมเนี่ย กำลังงง เอ๊ะดอดมูลทำไมเป็นอย่างนี้
เออของแท้หรือเปล่า
เพื่อนๆกันเลยนะครับ
เอ๊ะ
คุณ มันมีกล่องยี่ห้อไหม
เอ้า เอ้าเดี๋ยว
คุณซื้อในอะไรเนี่ย
ทำไมดอดมูลเป็นพลาสติกเป็นพลาสติกเหรอ
โดนหลอกหรือเปล่า
พลาสติก
เฮ้ยเอาจริงฉันงงมากแม่ คืออะไรอ่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้นะคะ ฮะ
ของปลอมแล้ว
ฮะ คือฉันอ่านผิดเหรอหรือว่าอะไร ก็เข้าไปดูก็คือ มีแบบรีวิวพยาบาลใส่ผู้ช่วยใส่ อันนี้คือโปรโมชั่นสำหรับ คุณแม่น่ะอันเนี้ย วันแม่โปรโมชั่นวันแม่
มันไม่ใช่ดอทมุนดอทมุนมันก็ต้องมาพร้อมกล่องที่ถึงบอกว่ามันต้องมีกล่องยี่ห้อ
ซื้อดอทมูลให้คุณแม่ใส่
อืม
เฮ้ย
ทำไมไม่มีกล่องเลย
อะไรเนี่ยโดนหลอกแล้ว
กล่องก็ไม่มี
อะไรก่อน
กล่องก็ไม่ใช่แล้วคุณ
ชีวิต
ใบเสร็จล่ะ ไม่มี ถ้าดอทมุนมันจะต้องมีใบเสร็จมีอะไรมาให้
อะไรก่อน
ฉีกอะไร
อันนี้คุณซื้อในอะไร TikTok
ตีกลับไม่ซื้ออะไรของมันเนี่ยตีกลับไม่ซื้อ
เออพลาสติกจับ
อ้าวทำไมคุณไม่เปิดดูให้ฉันก่อนน่ะฉันบอกว่าให้คุณน่ะเปิดดูให้ฉันเนี่ย
เปิดตอนไหน หมายถึงตอนจะรับของเหรอ
เออ
ไม่ ถ้าจะไม่รับคือห้ามเปิด ถ้าเราเปิดแล้วคืนไม่ได้ ถ้าจะไม่รับคือไม่รับเลย ถ้าเราเปิดแล้ว แล้วเขาไม่รับ
ไม่คืองงมากมันไม่ตรง
อืม
คนส่งนะ
ปกเลยอ่ะ
อืมคนส่งเขาบ่รับบ่
เอ้าคือมันไม่ใช่อะเนี่ย
อ่ะ พอยัง
อ่ะพอละ